ที่ทุกคน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการทำงาน แล้วก็ทำให้การแข่งขันครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ
ระวังตกแตกนะลูก ระวังตกนะ กินดีๆครับ
นอกจากนั้นผมยังได้พบกับคณะนักเรียนและอาจารย์ ที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์
ไก่
เคมี
กับมามัม
อะไร
ชีววิทยาและฟิสิกส์
อ๋อใส่มามัมหมัมเหรออ่าให้ป๊าป๊าใส่อ่ะ
ตัวแทนประเทศจำนวน 158 ก็ได้กล่าวชื่นชมและก็ชมเชยทุกคนนะครับที่มีความ
อืม อืมหมดแล้วนี่นะ ใช่ไหม
ใช่ไหมใส่ใช่ไหม
ตั้งใจ และมีความพยายามที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
พอยัง
เอานะ
ของเรา
พอไหมครับ
โอเคนะ
เช่นเดียวกันกับการแข่งขันกีฬา
โอเค
ผมย้ำเลยว่าขอใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะเพิ่มประสบการณ์
อ่า มัมมัมมัม อ่ามัมมัมมัมสิ
หาเพื่อนหาเครือข่ายใหม่ๆทั้งนี้ก็เพื่อจะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางไปที่ใดก็ตามขอให้คิดว่าเราเป็นทูตทางวิชาการของคนไทยด้วยนะครับ
ใช่
นอกจากจะต้องแสดงความสามารถด้านวิชาการแล้ว
อุ้ย
ก็ยังคงต้องประพฤติปฏิบัติตนและแสดงออกให้เห็นถึงวัฒนธรรมอันดีงามของคนไทยเราด้วยนะครับ
จิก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  อืมอืมอืม
ขอให้คนไทยทุกคนได้ร่วมกันเป็นกำลังใจ
มัมมัมมัม
ให้กับทัพนักวิชาการของไทยในครั้งนี้ด้วย สำหรับเรื่องนี้รัฐบาลและคสชให้ความสำคัญมากนะครับ นอกเหนือจากภัยคุกคามด้านความมั่นคง
ทำอะไรอะคะ
ภัยคุกคามรูปแบบใหม่และเก่าแล้วนะครับ
ฮะ มัมมัมมัมโอ
สิ่งที่เรา
้
จำจะ
เข้มงวดหรือว่าเร่งรัดมาตรการต่างๆให้มันเกิดขึ้น มีผลอย่างรวดเร็วก็ได้แก่ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
หมูอุดอุด
ของประชาชนที่เร่งด่วนนะครับในปัจจุบันก็ได้แก่เรื่องภัยแล้ง
ใช่ไหม หมูอุดอุดใช่ไหม
ผมและรัฐบาลก็เข้าใจดีนะครับในความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรในขณะนี้ทุกคนนะครับ
อ๋อ
ทุกกลุ่มทุก พื้นที่ด้วยนะซึ่งประสบปัญหาความแห้งแล้งไม่มีน้ำในการทำการเกษตร
อุ้ย
และผมได้รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าฝนจะตกน้อยอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทิ้งช่วงไปจนถึงประมาณปลายเดือนกรกฎาคม ผมได้สั่งการให้ทุกหน่วยงาน
อะไรอะ
มีการประชุมนะครับสั่งการรวมทั้งให้ มามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการจัดระเบียบการส่งน้ำในคลองชลประทานนะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับ
ระวัง
ให้กับพี่น้องเกษตรกรให้เกิดความทั่วถึงและก็เป็นธรรมนะครับ
ระวังหมูแตก ตกใจไหม
ก็ขอความร่วมมือด้วยนะอย่างที่ระบุไว้ชัดเลยในเรื่องนี้
ใจ
อืม
นะครับ รวมถึงการให้ทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้วางแผนในการช่วยเหลือเรื่อง
อะไรครับ
พอละ
พอแล้วมั้ง
เยอะแล้วเนี่ยหม่ำเยอะแล้วเนี่ย
หนูกินเยอะแล้วอ่ะเดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้ว
ท้องถิ่นก็จะเริ่มดำเนินการในเรื่องการสร้างบ่อน้ำบาดาลและบ่อตอ
ทำไมอ่ะจะเอาอะไร เอาอะไรอะครับ
โดยให้ความเร่งด่วนกับพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ที่ดอนก่อนนะครับ
เอาอะไร เอาอะไรอะ
ในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งมีประมาณ
บอกสิหนูจะเอาอะไรอะ
850,000 ไร่
ไก่อะไรอะ
ขอให้เข้าใจนะครับ
ฮะ
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้